จ้าพ่อสวัสดีค่ะ
ครับ
พ่อว่านของเขาฮานอยอยู่เด้เนาะ
ครับ
ฮานอยบนล่างน้อยหนึ่งนะคะท่านผู้ชมค่ะ ฮานอยบนล่างน้อยหนึ่งส่วนตัวเลขแนวทางของ ลุงหมานลุงหมานเขา1 2 3 4เขา4น้อยบนล่างน้อยหนึ่ง ของอาจารย์สารคาม1 2 3เขา3น้อยบนล่างเบิดนะคะของอาจารย์สารคาม เอามือนี้ตัวเลขแนวทางของอาจารย์สารคามส่งมาแล้ว เหลือของลุงหมานลุงหมานส่งมาย่ำใดเดี๋ยวแอดจะเสือลงให้เทื่อหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ของลุงอาจารย์สารคามเพิ่นส่งมา กาชาดรูดที่6กับ7 68 69 70 79เฉพาะกิจ9กับ0 95 96 05 06พิเศษ1กับ2 1 14 15 24 25ปกติรูดที่2กับ3 25 26 35 36 VIP รูดที่6กับ7 6 3 6 4 7 3 7 4อันนี้คือตัวเลขแนวทางของอาจารย์สารคามของลุงหมานถาสายจักหน่อยเนาะมื้อนี้เป็นวันพระพร้อมเพิ่นน่าสิไป วัดมื้อคืนนี้เพิ่นก็เฮ็ดเลขลงในกลุ่ม ก็เลย บ่ค่อยว่างส่งอันฮานอยมาให้เท่าใดเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวถ่ากันจักหน่อยเอาของพ่อพรมไปก่อน สำหรับมื้อนี้นะคะของตัวเลขแนวทางของพ่อพรมเทิงฮานอยเทิงหุ้นเทิงลาวนะคะเป็นชุดเตรียมของลาวพัฒนาสำหรับมื้อนี้พร้อมเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้มาสายจักหน่อยนะคะ ทีมงานของพ่อพรม FC ของพ่อพรมสิถ่าเอาตัวเลขแนวทางไปอยู่ล่ะเพราะว่า เพิ่นเอาไปพิจารณาลาวเช้าตั้งแต่ตี 5:30เอาฝากจักหน่อยเลขลักตัวใดพ่อจ๋า
89012
8 9 0 1 2ตัวประกบ3 4 5 6 7นะคะ จับคู่บนล่างนะคะ8 3 8 4 8 5 8 6 8 7 9 3 9 4 9 5 9 6 9 7 0 3 0 4 0 5 0 6 0 7 1 3 1 4 1 5 1 6 1 7 2 3 2 4 2 5 2 6 2 7 เลขวินตัวใดพ่อจ๋า
71452
มื้อนี้วันพุธเนาะ 71452 ตัวระวังก็คือ 7 กับ 1 นะคะท่านผู้ชมค่ะ มื้อวานตัวระวังเอามาบ่พ่อ ว้าย มื้อวานตัวระวังมาคักค่ะท่านผู้ชมค่ะ มึงดู 6 มา 4 เทื่อ 1 มา 3 เทื่อ โอ้ย 6 มา 4 น้อย 1 มา 3 น้อย มึงดู นี่ 6 6 6 6 1 1 1 ผู้ใดรูดไว้มื้อวานนี่ กอมๆ เลย สบายๆ เลย เพราะว่ามาถูกน้อยเด้ซะ โอ้ แน่นอนอีหลี เอา ดีใจนำผู้ใดที่รูดตัวระวังไว้เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็ให้ระวังดีๆ ตัวระวังบ่ ช่วงใดมันเข้ามันสิเข้า เข้า เข้า เข้าตลอดเลย เอาท่านผู้ชมค่ะ ตัวเลขแนวทางอย่าลืมตัวระวัง ตัวระวังสำคัญไม่น้อยนะคะ ตัวระวังสำคัญบ่น้อย เอาขออนุญาตทบทวนตัวเลขเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ตัวเลขแนวทางฮานอยหุ้นลาวของพ่อพรหมสำหรับมื้อนี้นะคะ ทุกหุ้นทุกหวย เลขหลัก 89012 ตัวประกบ 3 4 5 6 7 จับคู่บนล่าง 83 84 85 86 87 93 94 95 96 97 03 04 05 06 07 13 14 15 16 17 23 24 25 26 27 เลขวิน 71452 ตัวระวังคือ 7 กับ 1 นะคะ อันนี้คือชุดตัดของ เอ้ย ชุดเต็มของลาวพัฒนาพร้อมนะคะ ถ้าจะพิจารณาลาวพัฒนาเมื่อมึงตัวนี้ อันนี้เป็นตารางเทียบลาวพัฒนาได้พร้อมเนาะค่ะเนาะ ลองพิจารณามึงค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพราะว่าตัวเลขแนวทางสำหรับลาวพัฒนานะคะ ชุดเต็มของพ่อพรหม ชุดเต็ม ชุดเต็ม ให้มึงเปรียบเทียบกันไปพร้อม เอาท่านผู้ชมแคปหน้าจอเลย อันนี้เป็นลาวพัฒนาชุดตัด อันนี้ชุดเต็ม ชุดตัดชุดเต็มนะคะ เอามักชอบตัวใดจัดเลย ชุดตัดนี่สิมีเน้นให้พร้อมหกชุด แต่ว่าตัวที่ชนก็ของเจ๊นางก็คือ15ชนตัวเดียว อยู่นี่นี่ก็มีเด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อ15เอาบ่แน่ ลาวพัฒนาเป็นเลขที่ไม่แน่นอน ก็บ่แน่นอนเบิดส่วนแต่ว่าลาวพัฒนาเป็นเลขที่แบบ เป็นอีหยังที่แบบเฮาคิดว่าง่ายแต่มันบ่ง่าย แต่เหมือนจะยากแต่บางที่ออกง่ายๆนี่ นะคะเพราะฉะนั้นท่านผู้ชม FC ทุกท่านทุกคนต้องพิจารณาเล่าพอสมควรนะคะต้องทำความเข้าใจกับตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาพอสมควร เอาพอมีหยังสิเว้ากับแฟนคลับ FC เฮาบ่
ครับน้อยมันก็เขาดีซุมื้อนะ ว่าในเขาตัวระวังหลาย
ตัวระวังหลายคักว่านเป็นตาดีใจนำท่านผู้ชม
เป็นตะไดเงินนี่ดอกผู้ซื้อ ออกถือตัวระวัง เขาหาน้อยแล้วก็บ่
เทิงตัวระวังเทิงตัวเจาะเขาดีว่านี่
ครับเพิ่นก็เขาดีอยู่ดอกตัวมือนั่นล่ะลางมือก็บ่เขาตัวระวัง ลางมือก็เขาตัวระวังมันก็เขาได้ทุกแนวแล้วว่าตัวบ่ระวังก็เขาได้คือกันล่ะ
จ้า
แต่จอบแต่ถือตัวระวังไหนก็ให้หนึ่งก็ว่าถือกำก็มี ห้างหนึ่งก็ว่าที่ซื้อเอาก็หลุดไปก็มีตัวแต่ว่าตัว ผมเฮ็ดให้มันบ่หลุดดอกแต่ผู้ซื้อที่เรียกเอามันเลยหลุดไปนะ
<laughs>
มันเป็นจังซั่นถ้าเรียกเอาตัวเจ้าของมา
จ้า
หลุดไปก็มี
จ้า
อาอย่างหนึ่งกับผู้อย่างหนึ่งก็ปะวางไว้ก็ซื้อหมอว่านี่ก็วางสิ มันก็เลยได้ทุกมือทุกมือเลยบ่ขาดจักมือหรอก
จ้า
ได้หลายได้น้อยบ่ฮู้ว่านั่นแต่ว่าคนได้อยู่กันซื้อแบบนั้นนั่นล่ะ
จ้า
คือแบบเรียกตัวซื้อนั่น มันสิถือ ส่วนน้อย
ความเสี่ยงสูงถ้าเฮ็ดแบบนั้น
ครับมันก็เฮาก็บ่จักว่าตัวใดสิออก ก็เฮาก็ไปเรียกเอาจังซี่มือลังกันมือบ่ได้มีโชคจังซี่มันก็ถือแล้วว่าตัวเรียกเอาก็ได้
จ้า
มื้อใดบ่มีดวงก็บ่ถือคือเก่าโอ้ยเสียดายบ่ได้เอาตัวนั้นอยู่หั่นล่ะพอปานนั้นล่ะ
จ้า
ผู้ซื้อก็พิจารณาว่าครับว่า มักตัวใดก็ยังซื้อบ่มักก็ผ่านไปก็บ่เป็นหยังแต่ว่าผมว่ามันบ่เป็นตาผ่านดอกมัน แน่นอนก็แม่นน้อยนี่นะเขาบ่หลุดจักเทื่อ
จ้า
น้อยสี่น้อยสามน้อยสี่น้อยบนรางอยู่สิละ ตัวมือนั่นละถ้าใดตัวใดมาได้ทุกอันทุกแนวหมดมือหมดคำ
จ้า
ถ้าเต้นขึ้นฮอดคำมาฮอดนอนรับวิจากพุ่นละ
จ้า
มักเล่นว่าผู้ว่ามักเล่นไปจอดก็ซื้อแต่น้อยก็มี ได้คือกันน้อยก็ได้แล้วบ่ได้สู่แนวคือไปซื้อตัวอันตัวแนวเป็นหุ่นเป็นสัตว์สารพัดละว่าเบิดมือเบิดคำมาละ ครับคำแนะนำก็ตามนั้นละ
จ้าเอาท่านผู้ชมคะมักชอบตัวเลขแนวทางอันใดก็เอาไปจัดเอาเนาะค่ะเนาะ แต่ว่า ตัวเลขแนวทางของพ่อพรมบ่ขี้ร้ายดอก บ่ขี้ร้าย มื้อคืนนี่ก็ เพราะว่ามันเข้าหลายเติบอยู่มื้อคืนนี่ เข้าหลายนอย เข้าหลายอันอยู่ ที่สำคัญคือฮานอยเป็นที่ประทับใจเลยมื้อคืนนี้ เพราะว่าตัวระวังมันเข้าหลาย ผู้ใดรูดตัวระวังไว้นี่ โอ้ย สบายเลย เอา ท่านผู้ชมคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ สำหรับมื้อนี้เป็นมื้อที่ตื่นเต้นของไทเฮา มื้อแลง 2 ทุ่มครึ่ง มีนัดของไทเฮาคือบ่ายบ่เกิน 5 โมงแลง สิมีลาวชุดพิเศษ มาให้ท่านผู้ชมได้มีโชคคือเก่า เพราะว่าออกมาได้สามงวด งวดที่สี่มาหลุด งวดวางมื้อวันจันทร์น่ะเข้า 11 งวดนี้ก็สิเข้าคือเก่านะคะ ก็สิเข้าไปประมาณสองสามงวด ก็มีการระวังนะคะ เพราะฉะนั้นท่านผู้ชม FC ที่เข้ามาแล้ว ก็กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อจะได้บ่พลาดข่าวสารใหม่ๆ ตัวเลขเด็ดๆ จากทางช่อง มื้อแลงแอดจะลงให้ตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาชุดพิเศษเนาะ ถ้าผู้ใดอยากได้สายด่วน หรืออยากไปเบิ่งชุดพิเศษอยู่ในกลุ่มไลน์ ก็ทักไลน์มาก็แล้วกัน 0832496541 เนาะค่ะเนาะ ช่วงนี้ฟรีโปรโมชั่นตลอดทั้งเดือนนะคะ เอา เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะพ่อคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ